สวัสดีครับกามเทพแห่งขุนเขานะครับ เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอที่ดินนะครับ แปลงค่อนข้างไซส์ใหญ่สำหรับตอบโจทย์ คนที่ต้องการที่ดินประมาณขนาดไซส์ เจ็ดสิบ ไร่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ที่ดินประมาณอีกแปลงหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ ติดกันเลยแต่ราคาต่างกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขอนำเสนอทั้งสองแปลงในวาระเดียวกันเลยนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูแปลง ยี่สิบห้า ไร่นะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงสวนมะม่วงนะครับตำตำตรงตำแหน่งนั้นเลยนะครับ เป็นที่ดินแบ่งขายออกมาจากแปลงใหญ่ ห้าสิบ ไร่ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นที่ดิน เจ็ดสิบ ไร่เศษนะครับ ราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาท นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมแปลงมะม่วงก่อนนะครับ แปลงนี้นะครับ เจ้าของได้ปลูกมะม่วงไว้เต็มแปลงนะครับ แล้วก็แบ่งขายออกมา ยี่สิบห้า ไร่นะครับ แปลงนี้นะครับ ยี่สิบห้า ไร่นำเสนอขายในราคาไร่ละ สองจุดสอง ล้านบาทนะครับ สามารถต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินทำการเกษตรไว้เต็มแปลง เป็นสวนมะม่วงนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตามลักษณะนี้เลยนะครับ ที่ดินแบ่งขาย เดี๋ยวเราลงไปดูภาคพื้นดินกันบ้างนะครับ ว่าวิวจะเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราลงไปดูภาคพื้นดินกันบ้างนะครับ เป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ด้านล่างก็เห็นวิวเขาใหญ่เต็มใบนะครับ แล้วก็มองเห็นทางเขาลูกช้างเขาใหญ่ชัดเจน นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของนำเสนอขายในราคาไร่ละ สองจุดสอง ล้านบาทต่อรองได้นะครับ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ลักษณะการแบ่งขายจะเป็นเช่นนี้นะครับ ยี่สิบห้า ไร่สวนมะม่วงนะครับ มีทางเข้านะครับ เรียบร้อย นะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ สามารถต่อรองได้กับเจ้าของโดยตรงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าอยู่แถวแถวบ้านหนองกวดนะครับ ก็คือใกล้ๆ เส้นหนองขี้ตุ่นซอยสิบนะครับ สามารถเชื่อมกัน แปลงนี้คือแปลง เจ็ดสิบ ไร่นะครับนำเสนอต่อกันในคราวเดียวกันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เจ็ดสิบ ไร่เศษสามารถขยายได้ถึง หนึ่งร้อย ไร่เลย ที่ดินแปลงนี้ราคาถือว่าไม่สูงนะครับ ราคาไร่ละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ยังสามารถต่อรองกับเจ้าของได้อีกนะครับ ลองคุยดูนะครับ ถ้าชอบก็สามารถติดต่อประสานงานเจอกันเจรจากันต่อรองกันเองได้โดยตรงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าที่ดินแปลงนี้นะครับยังติดลำเหมืองนะครับลำเหมืองก็หรือลำรางนะครับ สามารถที่จะทำจัดสวนแล้วก็สามารถทำเป็นสวนหย่อมหรือทำเป็นน้ำตกหรือเริ่มหรือลำธารได้ แล้วก็ถ้าทำการเกษตรก็ถือว่าเป็นที่กักเก็บน้ำได้ ติดลำเหมืองเนี่ยนะครับ ยาวเป็นร้อยเมตรเลยนะครับ แล้วก็ลำเหมืองลึกนะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วม ที่ดินแปลงนี้ถือว่า สามารถใช้สอยนะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดินดีนะครับไม่มีก้อนหินพื้นที่ราบเนินนะครับ ส่วนที่ต้องปรับปรุงนิดนึงก็คือเรื่องของถนนที่เข้ามานะครับจากถนนเส้นเมนนะครับจะเข้ามาอีกประมาณห้าสิบกว่าเมตรนะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นี่แหละครับแต่ว่ามันทางจะค่อนข้างเล็กนิดนึงคือประมาณสี่เมตร นะครับก็ส่วนที่เล็กก็ต้องขยายต่ออีกสักสองเมตรถึงจะสวยงามนะครับก็จะประสานงานกับแปลงข้างเคียงนะครับให้ได้นะครับว่าถ้าต้องการขยายเพิ่มจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อ นะครับ วิวนี้นะครับวิวเขาใหญ่นะครับเห็นเต็มใบนะครับ ลักษณะแปลงก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับแปลงเจ็ดสิบไร่นี้นะครับเป็นโฉนดทั้งหมดเลยนะครับสี่โฉนดต่อกันนะครับทุกแปลงติดลำเหมืองหมดเลยนะครับแล้วก็มีทางสาธารณประโยชน์นะครับวิ่งเข้าชนแปลง ส่วนที่ กำลังจะข้ามลำรางน้ำเนี่ยนะครับมันจะมีสะพานอยู่นะครับ นะครับลำเหมืองสาธารณะนะครับ จุดที่ถนนมาต่อก็จะมี ลำเหมืองขวางนะครับแล้วก็จะมีสะพานเหล็กนะครับที่ทางเจ้าของเขาได้ทำไว้เรียบร้อยนะครับเป็นสะพานเหล็กค่อนข้างแข็งแรงนะครับรถบรรทุกข้ามได้นะครับแต่ต้องจำกัดน้ำหนักกันนิดนึงนะครับ สามารถข้ามได้นะครับวิวประมาณนี้เลยนะครับ ลักษณะแปลงเป็นเช่นนี้นะครับเป็นโฉนดนะครับแล้วก็มีถนนสาธารณประโยชน์เข้ามาชนแปลงข้ามสะพานก็ถึงแปลงได้เลยนะครับ ยังไงก็ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับเพื่อเข้ามาชมที่ดินจริงนะครับแล้วก็ยังเน้นย้ำกันเลยว่าราคานี้ยังสามารถคุยได้นะครับต่อรองได้สำหรับท่านที่ต้องการที่ดินแปลงใหญ่ๆเอาไว้ทำการเกษตรหรือเก็บหรือต้องการเอาไว้เป็นในอนาคตนะครับราคาคิดว่าน่าจะไปต่อได้ในอนาคตนะครับที่ดินโซน โป่งตะลองนี่ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มีคนเข้ามาจับจองซื้อขายกันค่อนข้างเยอะนะครับเปลี่ยนมือกันตลอดนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด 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 นะครับองค์อาจราชาแลนด์นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับสวัสดีครับ